และกิจกรรมดีๆจาก True Vision Club ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ก็มาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับเพียงตัดคูปองจากนิตยสาร Premier True Vision ที วี Guide ฉบับเดือนนี้ก็นำไปใช้สิทธิ์กันได้เลยครับ รับส่วนลดทันทีครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ห้องอาหารไทยช้อปปิ้งสยาม ที่โรงแรม Golden Tulip Solent
น่ากลัวมาก
รับส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเมนูกำจัดขนถาวรด้วย ที เค เอส Laser ที่ ด็อกเตอร์ Younger Clinic หรือจะซื้อสองฟรีหนึ่งนะครับ เมื่อซื้อไอศครีมเอเต้สองลูก รับฟรีทันทีอีกหนึ่งลูกนะครับที่เอเต้ไอศครีม เดี๋ยวจะขอพูดถึงทริปท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทริปตามรอยเชฟกระทะเหล็กเชฟชื่อดังที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งท่านนะครับอาจจะพลาดโอกาสแล้วหลาย ๆ ครั้ง ครั้งนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับ เราจะพาไปพบกับเชฟฮิโรยุกิซาไกสุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารฝรั่งเศส เจ้าของตำนานพ่อครัวชุดแดง ผู้ได้รับฉายาว่า King of Iron Chef ซึ่งเป็นผู้เปิดตำนานอาหารฝรั่งเศสในญี่ปุ่น และยังได้สัมผัสกับเชฟเคนอิจิเซนสุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารจีน เชฟหนุ่มผู้สวมชุดสีเหลือง มีความเชี่ยวชาญการปรุงอาหารจีนเสฉวน และยังได้เที่ยวชมและช้อปปิ้งอย่างจุใจนะครับ อีกมากมายหลายที่เลย เช่นไปสักการะพระพุทธรูปทองคำเจ้าแม่กวนอิมที่วัดอาซากุสะวัดที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงโตเกียว exclusive สุดๆ กับการเยี่ยมชมซูโม่เฮาส์หรือสำนักซูโม่ชมทัศนียภาพที่สวยงามของกรุงโตเกียวจากภูเขาทาคาโอะ เที่ยวชมโอไดบะนะครับเมืองใหม่ที่เกิดจากการถมทะเลในอ่าวโตเกียว และช้อปปิ้งอย่างจุใจกับแหล่งช้อปปิ้งชั้นนำนะครับของโตเกียว จะมีทั้งหมด สี่ ทริปนะครับที่ร่วมออกเดินทางด้วยกันในเดือนธันวาคมนี้ และเดือนมกราคมในปีหน้า ลองสำรวจวันเดินทางดูแล้วรีบจับจองที่นั่งกันเลยนะครับ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับทริปที่สุดแห่งอาหารเลิศรส